บ่หนักเลยมานี่ สบายมาก ทีมงานเอียงวัยรุ่นเอียงก่อน
วัยรุ่นหมู่สิบแปดครับ
วัยรุ่นหมู่สิบแปดครับ ผมก็สิว่าวัยรุ่นตุรกีเรื่อย <laughs> บ่แม่นครับวัยรุ่นหมู่สิบแปดนะครับ นี่ครับบั้งไฟลูกบั้งไฟโบราณนะครับ
ไก่น้อยๆครับไก่น้อยๆกำลังหัดบินครับ
ค่ายหน่อยๆค่ายใหม่เพิ่นว่านะครับ บรรยากาศอ่าบุญบั้งไฟนะครับพี่น้องบ้านเสียวครับตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้อง บรรยากาศคล้ายๆอยู่สปป.ลาวครับ มื้อนี้โชคดีแน่นะครับฝนนะครับอำนวยมา ฝนตกมาครับจุดไปหาบั้งนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับขอฟ้าขอฝนได้ผลนะครับ วัยรุ่นหมู่สิบแปด ไป เออที่รี่เลย ไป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  ไปเสด็จเสด็จ <laughs> เอาที่รี่เลยไปได้นะครับ เรียบร้อยครับ เอาแล้ว <laughs> เอา สะใจแล้ว <laughs> เอา ที่รี่เลย โอ้บรรยากาศครับ บรรยากาศครับอาจารย์เป็น โอ้ยทีมงานเจอกันเนี่ยว่านี่ที่รี่เลย สอบุญมากครับ <laughs> เอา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 บ้าง โอ้ย มันเป็นบรรยากาศที่อยู่เมืองลาวพี่น้อง โอ้ยสีสันประมาณอยู่เมืองลาวเลย รุ่น รุ่นลงไฟมานี่ โอ้ยรุ่นลงไฟบ้างนี่ครับ สะใจหลายครับบั้งไฟที่รี่
แบกเองปานนี้นะว่าต้องกินยุ่งอยู่ อยู่แล้วอยู่แล้วพันหมดแล้ว
บรรยากาศครับหน้าฐานบั้งไฟบั้งไฟลูกนะครับบั้งไฟโบราณครับทางบ้านเสียว ได้ซุนซี่ร้อยเพิ่นว่าเอ้า ล่องเบิ้งบั้งไฟบางหน่อยๆ ขึ้นงามครับขีดเส้นขึ้นเลยครับแต่ว่า จังหวะสุดท้ายนะมันระบบการว่างข้อเพิ่นน่าจะแบบนั้นนะครับ บรรยากาศครับพี่น้องมาเบิ่งบั้งไฟ เห็นอยู่ว่าเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ โอ้ย
สามร้อยเทิร์นสามร้อยเทิร์นพูด พูดพูดพูด
ทีมงาน ทีมงานอีหยังก็ครับบางหันจำชื่อบ่ได้ เขยน้องพระอ่า เขยน้องพระ ชื่นมื่นชื่นมื่น บรรยากาศคล้ายๆยุคสปป.ลาวครับ เขย เขยหนองพระ
ไหนบั้งไฟอยู่ไหน โอ้ยเบา เบาดีเบาดี
บ่หนักเลยมาหนู สบายมาก ทีมงานเอียงวัยรุ่นเอียงก็
วัยรุ่นหมู่สิบแปด
วัยรุ่นหมู่สิบแปดครับ ผมก็สิว่าวัยรุ่นตุรกีไปเรื่อย <laughs> บ่แม่นครับวัยรุ่นหมู่สิบแปดนะครับ นี่ครับไฟลูกไฟโบราณนะครับ
ไก่น้อยๆครับไก่น้อยๆกำลังหัดบินครับ
ค่ายหน่อยๆค่ายใหม่เพิ่นว่านะครับ บรรยากาศอ่าบุญบั้งไฟนะครับพี่น้องบ้านเสียวครับตำบลเสียวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ จังหวัดศรีสะเกษเด้อพี่น้อง บรรยากาศคล้ายๆอยู่สปป.ลาวครับ มื้อนี้โชคดีแน่นะครับฝนนะครับอำนวยมา ฝนตกมาครับจุดไปหาบั้งนะครับ ก็ถือว่าได้ผลนะครับขอฝ่าขอฝนได้ผลนะครับ วัยรุ่นหมู่สิบแปด ไป อ่ะกำลังเคลื่อนพ้นเข้าฐานอีกนี่ทีมงานไหนครับ
น้องโตโน่ครับ
น้องโตโน่เนาะเอานะครับ ไปแล้วครับ ห่วยแบกผู้เดียวไปเหมือนๆเลยตัวนี้ บั้งไฟลูกนะครับ อื้อ บั้งไฟลูกบั้งไฟโบราณนะครับขนาดสามนิ้วครับ
ลูกหลานตาเขามี
น้องโตโน่นะครับ คือในน้ำคุ้มไหนครับนี่
นี่ครับขอลูกหลานแต่ตาคำมีครับ
ลูกหลานตาคำมี จุดไปจะบ้างไร ได้เท่าไหร่
สองร้อยยี่สิบ
โอ้ได้หลายอยู่ตัวนี้ มาบอกเดียวกันบ่ บอกเดียวกันครับรอรุ่นครับ มันมันครับมันมันครับ ครับผม ไปได้นะครับ เอา เอา เยี่ยม สะใจ สะใจ โอ้ สะใจครับพี่น้อง โอ้ บ้านนี่สูงครับ บ้านนี่สูงเนี่ย ตัวนี้ข้อดีเลย โอ้เก่งเก่งเก่ง เอินสูงครับตัวนี้ ทีมงานนี่ยังครับตัวนี้
งานเทพหงทองเบิกฟ้าครับ
เทพยังก็
เทพหงทองเบิกฟ้า
เทพหงทองครับ เทพหงทองเบิกฟ้านะครับ หัวเหลืองแม่นบ่ครับ ไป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  ไปเสด็จเสด็จ <laughs> เอาที่รี่เลยไปได้นะครับ โอ้ ไปได้นะครับ ครับไปรอรุ่นนะครับที่กองใหญ่นะครับ ทีมงานไหนไอ้ เคยน้องพระ ตัวนี้ลูกมาหันพ่อบ่ ไว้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  คือไหล ไว้ ไว้ไว้ไว้ยังไม่แล้วเลยนั่น <laughs> เสียหายบ่
ไฟสำรวจโลก
เสียเสียหายบ่ครับ
เป็นเป็นไฟสำรวจโลก
เออเลาะหน้าเลาะหลังเซอร์เว่เซอร์เว่
เป็นไฟไฟสำรวจโลก
แก้ไขนะครับ มันเซอร์เว่หลายโพด จังหวะสุดท้ายนะครับ ขึ้นมางามหนึ่ง จังหวะสุดท้ายบ่ค่อยดี บรรยากาศนะครับบุญบั้งไฟนะครับบ้านเสียวนะครับ ตำบลเสียวนะครับก็ได้จบสิ้นลงนะครับมาเนี่ย